สวัสดีค่ะ ครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ ต้มยำปลาทับทิมค่ะ สูตรโบราณนะคะ ใส่พริกคั่วลงไปด้วยจะทำให้รสชาติหอมกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ จะเป็นกับแกล้มหรือจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยเช่นกันค่ะ สามารถทำทานที่บ้านได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำพร้อมกันเลยค่ะ ของเราวันนี้นะคะ ปลาทับทิมค่ะ เก้าร้อย กรัมนะคะ หรือ เก้า ขีดนั่นเองค่ะ เกลือแกง หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะเอาไว้ล้างปลาทับทิมแล้วหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นก็จะมีข่าค่ะ หนึ่งแง่งนะคะ ตะไคร้ สามต้นค่ะ ใบมะกรูด สี่ห้า ใบนะคะ เพิ่มความหอมให้กับต้มยำปลาทับทิมของเรานะคะ เพิ่มความหอมด้วยผักชีฝรั่งค่ะ สองถึงสาม ต้นได้เลยนะคะ ลดร้อนแรงด้วยใบกะเพราเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งกำมือนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวสด หนึ่ง ลูกนะคะ ส่วนพริกเราจะใช้พริกแดงจินดา สี่ถึงห้า เม็ด พริกขี้หนูสวนเพิ่มความหอมนะคะ ให้กับต้มยำปลาทับทิมของเราค่ะ ส่วนพริกที่เราคั่วไว้นะคะ ก็เพิ่มความหอมเช่นกันค่ะ ส่วนใครไม่ทานเผ็ดลดปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ ส่วนหอมแดงเราจะใช้ เจ็ดถึงแปด หัวนะคะ เราก็จะบุบๆไว้ค่ะ เครื่องต้มยำก็จะมีซุปก้อนนะคะ เราใช้หนึ่งก้อนค่ะ มะขามเปียกเราใช้หนึ่งนิ้วโป้งมือนะคะ เกลือแกง หนึ่งช้อนชาค่ะ ผงนัวครึ่งช้อนชานะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ น้ำปลานะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ทำให้รสชาติต้มยำของเรากลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ พอเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปประมาณ หนึ่งลิตรนะคะ ด้วยซุปก้อนค่ะ หนึ่งก้อนนะคะ มะขามเปียกนะคะ หนึ่งนิ้วโป้งมือได้เลยค่ะ เกลือแกงนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันค่ะ เตรียมตะไคร้เลยนะคะ ตะไคร้เราใช้ทั้งหมด สามต้นนะคะ ให้เราบุบๆนิดนึงนะคะ บุบๆเพื่อให้น้ำมันตะไคร้ออกกลิ่นส่งกลิ่นเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็มาซอยเฉียงๆหรือจะซอยตรงๆได้เลยนะคะ ตามความชอบของแต่ละคนนะคะ ซอยได้เหมือนกันทั้งนั้นค่ะ หอมแดงให้เรามาบุบไว้นะคะ เราจะใช้วิธีการบุบค่ะ ใช้มีดบุบแบบนี้ได้เลยนะคะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ข่าอ่อนนะคะ ให้เรามาซอยเป็นแว่นได้เลยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ มาเด็ดเอาก้านตรงกลางออกตามเคยค่ะ ผักชีฝรั่งให้เรามาหั่นท่อนประมาณ หนึ่งนิ้วค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนมะนาวนะคะ ใครจะคั้นน้ำไว้ก็ได้ค่ะ แต่ครัวแคมป์บ้านๆจะหั่นและบีบสดเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใช้หนึ่งลูกค่ะ เพราะเราได้ความเปรี้ยวจากมะขามไปบางส่วนแล้วนะคะ ส่วนพริกเราก็จะโขลกบุบๆนะคะ พริกแดงจินดาค่ะ โขลกพอบุบๆนะคะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ เตรียมเครื่องเสร็จแล้วน้ำซุปที่เราตั้งไว้ก็เดือดแล้วนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยข่านะคะ หอมแดงค่ะ ใบมะกรูดนะคะ รอจนน้ำกลับมาเดือดอีกรอบหนึ่งค่ะ ให้เราใส่ปลาที่เราเตรียมไว้นะคะ ปลาทับทิมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ กดน้ำท่วมปลานะคะ นะคะ ปลาของเรากลับมาเดือดอีกครั้งแล้วนะคะ ให้เราปรุงเครื่องได้เลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยผงนัวนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยพริกแดงจินดาค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ใครต้องการความเผ็ดใส่เพิ่มได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ลดปริมาณลงได้เลยนะคะ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนนะคะ ใบมะกรูดส่วนที่เหลือค่ะ ให้เราชิมรสชาติได้เลยนะคะ เมื่อรสชาติได้ตามต้องการแล้วนะคะ ให้เราปิดเตาได้เลยนะคะ บีบมะนาวลงไปค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวไปประมาณหนึ่งลูกนะคะ ตามด้วยผักชีฝรั่งค่ะ ใบกะเพรานะคะ เพิ่มรสร้อนแรงค่ะ พริกแห้งที่เราคั่วไว้นะคะ ให้เรามาบี้บี้ให้เขาบุบๆนะคะ ถ้าละเอียดเยอะก็จะทำให้เผ็ดมาก ถ้าบุบน้อยก็จะเผ็ดน้อยนะคะ ใส่ลงไปตามต้องการนะคะ กดผักให้เขาจมน้ำนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ต้มปลาทับทิมของเราก็น่าทานมากๆเลยค่ะ หอมมากๆค่ะ หากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะ ส่วนวัตถุดิบและวิธีทำจะไว้ท้ายคลิปเช่นเคยค่ะ ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะ เจอกันเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายและทานอร่อยมากๆค่ะ